โอ้โหพ่อพ่อแม่ใจละลายแล้วลูก คิตตี้หนูทำไมน่ารักขนาดนี้ คิตตี้เอ้ยตอนนี้คลิปคิตตี้กับโมโม่เนี่ยจะเยอะมากหน่อยนะคะ น้องเพราะว่าน้องน่ารักมากเลยดูดูหน้าดูหน้าดูหน้านะคะทุกคน อืมคิตตี้เอ้ย เป็นตาสั่งเถอะลูก ฮะ มาเป็นตาสั่งแท้ อ่ะสินอนติลูก สินอนติ อีหลาอีหลาน้อย หน้าแคมแมม <laughs> ดูหน้าดูหน้า อืมไม่ต้องใส่โบก็น่ารักแล้วเนาะลูกเนาะ ไม่ต้องใส่กิฟก็น่ารักแล้วเนาะ อีหลาน้อยเอาหาวเออหาวเหรอลูกเดี๋ยวป้อนนม ป้อนนมเสร็จแล้วก็จะเช็ดหน้าเช็ดตาให้แล้วก็ไปนอนนะ รู้ไหมคะ รู้ไหมคะคุณหนู ดูสิเนี่ย จากแมวน้อยที่ไม่มีใครรู้จัก มากลายเป็นซุปตาน้อยของเราได้แล้วนะคะเนี่ย โอ้ยซุปตาน้อยของแม่มาแล้วมาแล้วไอ้แสบไอ้บ้งไอ้บ้ง ไอ้บ้งมาแล้วนั่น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 มาเล่นกับเขาเนี่ยไอ้บ้งน้อยเนี่ย นี่ บ้งน้อย โมโม่ โมโม่นะคะแม่เกียงเอ่อเอ่ยชื่อลูกผิดนะ จริงๆชื่อโมโม่นะคะไม่ใช่โอโม่นะแม่เกียงพูดผิดชื่อว่าโมโมโม่นะคะ ใช่ไหมคิตตี้น้อย คิตตี้น้อยโมโม่ ทำอะไรกันนะลูกหืม นั่นนั่นนั่นเล่นกันกินอิ่มแล้วนะคะเห็นไหมเห็นไหม น่ารักมากเลยแล้วก็มาเล่นกันนะคะ กินอิ่มตัวนี้ก็จะมีใครบ้างดู มีข้าวไม้ใหม่ๆครับตอนนี้ แล้วก็วิเศษนะคะนี่วิเศษหลับละ ตอนนี้ ตอนนี้ใหม่ๆ โอ้คนเก่งของแม่ล่ะครับลูก แต่งตัวดูดูแต่งตัวเป็นแล้วนะคะทุกคนนี่เห็นไหมดูหน้าดูหน้าดูหน้า ดูหน้านี่ หน้าตาน่ารักมากเลยเดี๋ยวเช็ดตาให้แล้วก็ป้ายตากันนะ เดี๋ยวเช็ดตาป้ายตากันนะลูกนะคิตตี้ โอ้ยดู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 หน้าดูหน้าให้ดูกันชัดๆไอ้แคมแมมแคมแมม มาเป็นตาสั่งแท้ ลูกผู้ใดเนาะ มาเป็นตาสั่งแท้ลูก โอ้ยเนาะถ้าแม่ไม่เก่งถ้าไม่เก่งไม่ได้เขาไว้นะอุ้ยหาว ถ้าไม่เก่งไม่ได้เขาไว้นะไม่เก่งโอ้โหแบบ จะเสียใจมากๆเลยอ่ะเพราะว่าเขาน่ารักมากและอีกอย่างหนึ่งเขาได้กินอิ่มอ่ะ ได้กินนม ได้กินอาหารเปียกอร่อยๆได้กินของดีๆอย่างเงี้ยค่ะ อืมแคมแมมแคมแมม นึ่ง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 ดูตามมือแม่ตามมือแม่ตามมือแม่ เอ๊ น่ารักที่สุดเลย เด็กน้อยแต่งตัวเหรอคะ หนูจะแต่งตัวเหรอคะลูก อืม หนูจะแต่งตัว น่ารักเหลือเกินเนี่ยเนี่ยดูสินี่คนนี้ดูสิ นี่ดูสิอ่ะหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยอ่ะโมโม โมโม โมโมน้อยโมโมกับคิตตี้ นั่นนั่น นั่นเหมือนตุ๊กตาเลยนะคะนั่นเล่นกันดู ดูหยอกกันแล้วนะคะเล่นกันแล้ว นั่นนั่นมีเสียง มีเสียงด้วยนะคะโอ้ไปไหนไปไหนไปไหน คิตตี้ไปไหนลูก โมโม โมโม เนี่ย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 เดี๋ยวอดทนนิดนึงลูกเดี๋ยวจะไปหยอดยา เพราะว่าอายุยังไม่ถึงไม่ถึงสองเดือนหยอดยาไม่ได้นะ แต่ไม่มีไม่มีน่าจะไม่มีหมัดหรอกคิดว่านะแต่ก็คันๆอยู่แม่เก่งเช็ดหูเช็ดตาเช็ดอะไรให้น้องแล้วนะคะหูก็เช็ดนะ โมโม่เหรอครับลูก โมโม่ทำไมหล่อจังอะทำหน้ามัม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 อะ ฮะมาทำหน้าชิเนี่ยดูทำหน้าชิเนี่ย เอ้ยพ่อแม่หลง ไม่ว่าแต่แม่หลงเลยพ่อพ่อแม่ก็หลงเหมือนกันหลงหนูอะ หลงหนูรักหนูอะใช่ไหม ใช่ไหมลูก หลงหนูรักหนูเพราะพวกหนูน่ารักมาก ตุ๊กตาน้อยซุปตาน้อยกลายเป็นซุปตาน้อยเลยลูก เนี่ย ใครจะคิดอ่ะวันข้างหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น วันข้างหน้าแม่เกียงก็ได้เลี้ยงแมวน้อยเป็นแมวที่น่ารักมากเลยนะคะเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ อืม เอ้ย แต่งตัว คุณน้องเขาก็แต่งตัวนะคะเนี่ย แต่งตัวเป็นแล้วนะ หวีขนแล้วนะคะหวีทุกวันหวีแล้วก็ยังเป็นพองๆอยู่แบบนี้แหละ เขาเป็นแมวเด็กเนาะพอเราจับตัวเขาหน่อยเขาจะพองๆขึ้นมาขนเขาอะ จะฟูๆขึ้นมา แต่งตัวเป็นแล้วนะคะ เห็นไหม น่ารักมากโมโม่ โมโม่ โมโม่ครับ <laughs> เอาโมโม่ครับ เนี่ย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 ดูหน้าฉันเนี่ยเออเออเอ้ยคันหัวลูกคันหัวเหรอลูก คันหัวเหรอลูกเดี๋ยวเกาเดี๋ยวเช็ดให้นะเดี๋ยวเช็ดให้อีกนะ อืม ไอหมา ไอหมาน้อย โมโม่ ทำไมหนูน่ารักขนาดนี้ไอ้ทุนทำเอียงหัวทำเอียงหัว น่ะน่ะทำเอียงหัว ทำเอียงนะคะนั่น ทำเอียงหัว มองมือแม่เขามองมือ เอียงหัวเหรอ อะดึงดึงดึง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 ไม่ทำมือทำมือให้เขาดู อะดึงดึงดึง <laughs> เหมือนเลี้ยงเด็กแหละ เหมือนเลี้ยงเด็กน้อย เขาน่ารักจริงๆมาหาแม่มาเดินมามาหม่ำนมกันดีกว่ามาเร็ว นี่นมมาแล้วนี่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  นี่หม่ำนมกันมามา ลุก ลุกมาเร็วลุกมาหม่ำนม เร็ว เร็ว มาเร็ว ใครจะหม่ำนี่นี่นมอยู่ในสลิงเนี่ยมาเร็ว หม่ำไหม หม่ำไหม มาแม่ป้อน มาเดินมาเร็วมาไหม คิตตี้มาไหม คิตตี้มาไหมเดี๋ยวได้เช็ดตาด้วยลูกเช็ดตาแล้วก็ป้ายตานะ มา มาเร็วเออมาแล้วมาแล้วมามา มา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 เขาชอบกินนมมากคิตตี้คิตตี้มาก่อนใช่ไหมลูกเอามามา มาอ๋อมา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  มาลูกมา เห็นไหมโอ้อยากกินอยากกินอู้เลียใหญ่เลยนะคะเลียใหญ่เลย อยากกิน มา มาในแม่ป้อนนะคะ แม่ป้อนนะคะ กินอย่างนี้ดูสิลองกินดูลองดูอ่ะเอาใส่ปากหนู เอาใส่ปากใส่ปากอ่ะ อืมอืม โอ้เก่งมากยืนกินได้นี่ นี่นี่นี่ เก่งมากเลย นี่ เก่งมากเลยลูกยืนกินได้ อือหือ น้ำตาไหลนะคะเดี๋ยวแม่เช็ดตาให้นะลูกนะ อ๋อ ยืนกินนะคะเดี๋ยวแม่เกงเอาน้องป้อนดีๆก่อนนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้อนป้อนนมเขาก่อนนะคะ ป้อนนมเขาก่อนมามาลูกมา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  ลุงปุ้นไปไหนปุ้นเอ้ยมานี่ก่อนไปโน่นแล้ว <laughs> ลุงปุ้นเอ้ย ไวมากเลยยังไม่ทันได้ถ่ายเลย ไปซะแล้วเดินไปไกลแล้วนั่นน่ะไปทางโน้นแล้วน่ะปุ้นปุ้น ปุ้นปุ้นมาหาแม่หน่อยเร็วทุกคนคิดถึง ใช่ไหมสตาใช่ไหมคะสตาคนสวยของแม่เหรอคะสตา นอนกันแล้วนะเนี่ยนอน เมื่อกี้ป้ากวยก็มานั่งตักแม่พอดีแม่ไปป้อนยาวิเศษแล้วก็คราวนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้ป้ากวยเอ้ย ป้ากวยมาหาแม่หน่อยเร็วมานั่งตักแม่ลูก ปลาทู ปลาทูจะนั่งตักแม่เหรอครับลูก ทูทูเอ้ย ทูทู นอนกันแล้วนะคะดูไผ่ทองนอนนั่นน่ะไผ่ทอง ชินจังนะคะ เงียบกริบเลย ได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไรร้อง นอนกัน เงียบนะคะ เงียบเหมือนไม่มีแมวอยู่เลยนะ เสียงเขาเงียบมากเลยนะคะ